ขอเจริญพร บรรยากาศปฏิบัติธรรม ผ่านไปด้วยดี วันที่สิบถึงวันที่ ยี่สิบ เอ็ด ธันวาคม ตอนนี้อาตมาอยู่หน้า อยู่หน้าวัดจะพามาชมบรรยากาศ จะพามาชมบรรยากาศ วัดสุจันทร์วนารามกำลังเริ่มสร้าง ซุ้มประตูสวยมากเลย ซุ้มประตู ซุ้มประตูโอ้สุดๆเลย สวยงามมาก กำลังเริ่มจะทำ น่าจะไม่เกินปีหน้าน่าจะเสร็จสมบูรณ์ ดู สร้างกำแพงพญานาค หน้าวัดใหญ่อลังการ อลังการมากเลย สุดๆโอ้เห็นแล้ว ดีใจ ดูป้าย วัดป่าสุจันทร์วนาราม กำลังทำป้าย วัดสุจันทร์วนารามวัดป่าบ้านบาก บ้านบาก ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษ ดู กำลังสร้าง สร้างอู้สวยงามมาก ครับ ไม่มีโอกาสก็จะมา มาดู มา ท่าน สร้างครับ ท่านสร้างครับ สุดๆเลย บนหน้าซุ้มประตู โอ้สวย สวยมากๆเห็นแล้ว งามตา ต่อไปท่านก็จะได้เทพื้นเทคอนกรีต ข้างในเป็นวัด บรรยากาศอู้ดู ซุ้มประตูสวย จนถึงนู่นที่เดินมา ขอเจริญพรไม่เพียงเท่านี้ บรรยากาศข้างใน ในวัด นู่นนี่ วัดป่านี่ ป่าล้วนๆมีแต่ป่าสมชื่อวัดป่า สมัยก่อน ถามท่านเจ้าว่าเป็นป่าช้าเก่า เป็นป่าช้าเก่าไม่ฝัง ตอนนี้เริ่มเจริญขึ้นเรื่อย ต่อไปน่าจะเจริญกว่านี้